เขากินน้ำนางเด้อ นางเฮ็ดอันนี้มาฝาก สบายดีพี่น้องทุกคนมื้อนี้ก็มาพ้อกับนางอีกแล้ว มื้อนี้พี่น้องนางอันสิมาเฮ็ดอัน แนวกินมาฝากพี่น้องทุกคนเนาะ นางสิมาเฮ็ดซุปหน่อไม้เนาะพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่านางสิบ่ได้กินเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็พี่น้องก็เตรียมข้าวมากินนำนางเด้อ เป็นจั่งใดก็ฝากพี่น้อง เป็นกำลังใจให้นางเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นางให้คลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวนางก็สิไปเฮ็ดซุปหน่อไม้กันเลยเนาะพี่น้อง ไป เดี๋ยวนางสิมาหั่นผักก่อนเนาะพี่น้อง หอมบัว เดี๋ยวนางสิมาซอยผักก่อนเนาะพี่น้อง ผักเสริมพี่น้อง หั่นหอมแดงก่อนพี่น้อง ผักนางก็หั่นแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลงมือตำกันเลยเนาะ ลงมือสุบเนาะพี่น้องนางว่าผิดสุบ หมักพริกแดงสี่เม็ด หน่อไม้เฮาลงไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวนางสิมาปรุงก่อนเนาะ พริกป่นพี่น้อง ตามไปด้วยผงนัว น้ำปลาจักหน่อย ปลาแดกต้มนาง นี่เนาะ คลุกเลยแบบนี้พี่น้องเลย ซิมก่อนพี่น้อง พี่น้องเมื่อกี้มันบอกมันบอกค่อยเผ็ดปานใดเนาะนางก็เลยใส่พริกเพิ่ม อีกอย่างหนึ่งนางก็ลืมใส่กระขัวน้ำพร้อมพี่น้อง <laughs> ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง หอมข้าวคั่วได้พี่น้องเลย แหมลืมอีกเลย ใส่น้ำมะนาว สองเปียงก่อนเนาะ นางว่าแล้วสิเมื่อกี้นี่แปลกๆ มือยุบเอานี่แหละ แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บหลาย เดี๋ยวนางสิมาใส่ผักลงไปเลยนะพี่น้อง หอมแดงซอย อ่ะหุบผึกเลยเนาะ แซ่บแล้ว นี่พี่น้องซุปหน่อไม้นางกันแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ มาพี่น้องมาห่อข้าวกินน้ำนางเด้อ นางเฮ็ดอันนี้มาฝากแล้ว เตรียมข้าวมากินน้ำนางเลยพี่น้องมามาแซ่บๆน้ำกัน แต่ว่านางก็บ่ได้ กินให้เบิ่งเนาะมีแต่นางที่ถ่ายให้เบิ่งซื่อเฮ็ดให้เบิ่งซื่อเนาะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้นางให้เด้อฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนำ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง